จากที่ทางรือเคยนำเสนอไปนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักปฏิบัตินิยม คำว่านักปฏิบัตินิยมเนี่ยบางทีเวลาเราพูดไปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเป็นแค่การยกหลักการลอยๆขึ้นมาเองหรือเปล่าคำว่าปฏิบัตินิยมเนี่ยหลักฐานมันคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่สิบท่านทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าภาพจำของหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการทรงงานของในหลวงเนี่ยต้องบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยไปตามถิ่นทุรกันดารต่างๆตามแบบฉบับของในหลวงรัชกาลที่เก้า พอเป็นในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยท่านทรงงานในแบบของท่านท่านไม่ได้บุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยที่ไหนนะครับบางคนก็เลยโจมตีว่าท่านเนี่ยไม่ได้ทรงงานหรือเปล่า
เราต้องเข้าใจก่อนครับว่ารูปแบบการทรงงานของพระมหากษัตริย์ในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับพอเงื่อนไขของสังคมเปลี่ยนไปบริบทของโลกเปลี่ยนไปทุกวันนี้การสื่อสารมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเพราะฉะนั้นพระราชกรณียกิจก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยภาพจำเกี่ยวกับการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบก็อาจจะแตกต่างกันแต่ถึงแม้จะแตกต่างก็ไม่ได้หมายความว่าในหลวงรัชกาลที่สิบท่านไม่ได้ทรงงานนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านยังคงเข้าถึงประชาชนผ่านทั้งช่องทางข่าวสารต่างๆผ่านเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องความเดือดร้อนของประชาชนท่านทรงรับรู้และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างเงียบๆมาโดยตลอดครับและตอนนี้ในหลวงท่านมีพระชนมพรรษาเจ็ดสิบกว่าพรรษาแล้วนะครับเรียกว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็คือเกษียณอายุอยู่บ้านแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าให้ท่านออกไปบุกป่าฝ่าดงเหมือนสมัยท่านยังหนุ่มๆตอนเดินตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็คงไม่น่าจะดีนักนะครับ
แล้วถ้าจะพูดกันด้วยหลักฐานที่จับต้องได้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยนะครับ รู้ไหมครับว่าในหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือประชาชนไปแล้วมากน้อยเท่าไหร่ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลล่าสุดของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าในหลวงพระราชทานความช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆไปแล้วไม่ต่ำกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ รวมถึงพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยเพื่อเป็นประโยชน์กับหน่วยงานต่างๆไปแล้วเนี่ยเป็นจำนวนถึง สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่ สามงาน สามสิบสี่ ตารางวาเลยนะครับ
และจำนวนการพระราชทานให้ความช่วยเหลือ สองพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนี้ ถ้าแบ่งเป็นตัวเลขคร่าวๆ ก็จะมีทั้งด้านสาธารณสุข หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาท คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านการศึกษา หกร้อย กว่าล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โครงการราชทัณฑ์ปันสุข สี่ร้อย กว่าล้านบาท คิดเป็น สิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค สองร้อย กว่าล้านบาท คิดเป็น แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังราชทัณฑ์ แปดสิบ กว่าล้านบาท คิดเป็น สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือจำนวนพระราชทานนี้ยังไม่ครบจำนวนจริงด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายส่วนที่เรายังไม่รู้ไม่เห็น ส่วนการพระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆเนี่ยจะแบ่งย่อยเป็นเรื่องอะไรบ้าง รวมถึงจำนวนที่ดิน สี่พัน กว่าไร่ที่ท่านพระราชทานโฉนดเพื่อเป็นประโยชน์แก่หน่วยงานต่างๆ มีหน่วยงานอะไรบ้าง ใครอยากดูรายละเอียดเข้าไปดูได้จากลิงก์ของกรมประชาสัมพันธ์ที่ทางลือแปะไว้นะครับ
แล้วรู้ไหมครับว่าการพระราชทานความช่วยเหลือในหลาย ๆ ด้านเนี่ยนะครับ ในหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ โดยเฉพาะด้านการศึกษาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศเลย ซึ่งประเด็นนี้นะครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลยครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ยังทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารอยู่ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยทรงมีพระราชดำริริเริ่มให้มีการให้ทุนการศึกษากับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อต่อยอดพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพด้วยการศึกษา แล้วในปีถัดมาก็ได้มีการจัดตั้งมูลนิธิที่ชื่อว่ามูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือว่าเรียกสั้นๆว่าทุนมทส ซึ่งตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มีนักเรียนทุนพระราชทานมาแล้วถึง สิบสาม รุ่น รวมนักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมดนี่เกือบเกือบ สองพัน คนเลยนะครับ และพระราชทานทุนไปแล้วกว่า หกร้อย ล้านบาท ซึ่งเงินทุนนี้จะครอบคลุมทั้งค่าเทอม ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าใช้จ่ายรายเดือน ค่าหอพักทั้งหมดเลย
และความพิเศษของทุนพระราชทานนี้ก็คือความเปิดกว้างครับ นั่นก็คือจะไม่มีการกำหนดสัดส่วนชายหญิงผู้รับทุน ไม่มีการกำหนดสัดส่วนจำนวนทุน และก็จะไม่ยึดโยงกับฐานจังหวัดที่เสนอรายชื่อนักเรียนด้วย แต่ว่าจะพิจารณาจากศักยภาพของนักเรียนเองเลยนะครับ เช่นจะไม่กำหนดว่าแต่ละปีเนี่ยต้องมีจำนวนโควต้าเท่าไหร่ หรือว่าชายกี่คนหญิงกี่คน แต่จะพิจารณาจากคนที่เข้าหลักเกณฑ์การรับทุนเลย นั่นก็คือสมมุติว่าถ้าหากมีนักเรียนที่เหมาะสมเข้าเกณฑ์ห้าคน ก็จะได้รับทุนครบทั้งห้าคนเลยโดยทุนมทสจะยึดหลักเกณฑ์สามประการในการคัดเลือกนักเรียนก็คือเกณฑ์เรียนดี เกณฑ์ความประพฤติดี และเกณฑ์ความพร้อมที่จะเข้ารับการฝึกและพัฒนาศักยภาพ โดยจะเน้นที่การสนับสนุนในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการของประเทศ
และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของทุนพระราชทานนี้นะครับ ก็คือการทำงานในเชิงรุกครับ คือเขาจะมีคณะกรรมการชุดย่อยในระดับพื้นที่หรือว่าในระดับจังหวัดเนี่ยดำเนินการค้นหานักเรียนครับ ว่าใครมีคุณสมบัติที่จะได้รับทุนพระราชทานหรือเปล่า โดยจะมีการแจ้งหนังสือเวียนไปยังหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้ส่งนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์เนี่ยเข้ามาคัดเลือกครับ และไม่ใช่แค่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าระดับปริญญาตรีเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุนการศึกษามทสขยายเพดานขยับไปถึงนักเรียนปริญญาโทด้วย
และในการดำเนินงานโครงการทุนมทสนี้ ในหลวงท่านได้พระราชทานหลักการให้กระจายทุนให้ครบทุกจังหวัด และดำเนินการด้วยการแสวงหา คัดเลือก คัดสรร และก็กลั่นกรอง จนได้คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้ารับพระราชทานทุน โดยทรงเน้นย้ำว่าเมื่อทำโครงการมาแล้วจำเป็นต้องศึกษาติดตาม และพัฒนาแผนในการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง การทำงานที่ได้ผลต้องศึกษาข้อมูล มีการปรับแผนให้ทันสมัย และมีความใส่ใจที่จะทำงานต่อเนื่อง
โดยจากการติดตามผลการดำเนินงานเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนทุนพระราชทานส่วนใหญ่ เมื่อเรียนจบมาแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้กลับไปทำงานครับ ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งนี่ก็ถือเป็นผลสำเร็จของโครงการนี้เลยนะครับ ในการมุ่งหวังที่จะให้เกิดการส่งเสริมการสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพความสามารถในการเรียนรู้ ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้เติบโตเป็นคนดีมีคุณภาพ แล้วนำความรู้กลับไปพัฒนาสังคม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุประชารอดเทศ ชื่อเล่นชื่อกระแตค่ะ ปัจจุบันเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบเอ็ด จังหวัดราชบุรีค่ะ ปัจจุบันก็เป็นสภาผู้แทนนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเลขานุการค่ะ หนูได้รับทุนพระราชทานนี้นะคะ เนื่องจากได้รับคำแนะนำมาจากคุณครูแนะแนวที่โรงเรียนค่ะ การที่จะได้รับทุนนี้ได้จะต้องเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน มีความขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีความประพฤติดี แล้วก็ฐานะทางบ้านยากจนค่ะ หนูเป็นลูกเกษตรกรค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ลืมตามาบนโลกใบนี้ก็คืออยู่แล้วก็คลุกคลีกับพ่อแม่ แล้วก็อยู่ในไร่อะไรเงี้ยค่ะ เป็นทุนที่เปลี่ยนชีวิตของหนูเลยค่ะ สามารถแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หนูไปได้มาก แล้วก็ทำให้หนูมีความคิดที่อยากจะพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะให้สมกับการที่ได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานนะคะ พอหนูได้เป็นนักเรียนทุนแล้วนะคะ หนูก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปใกล้ชิดพระองค์ท่านค่ะ ก็เลยทำให้ได้เห็นบางแง่มุมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นค่ะ ว่าจริงๆแล้วพระองค์ทรงงานหนักมาก แต่ว่าพระองค์ท่านก็ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาไทยหรือหรือว่าเล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆที่บางทีรัฐบาลอาจจะช่วยเหลือได้ไม่ทั่วถึงอะค่ะ พระองค์ท่านก็มีการเข้าไปเสริม แล้วก็ทำให้ปัญหาเหล่านั้นดียิ่งขึ้นค่ะ ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทุนทุนนี้ด้วย
ส่วนคำถามที่ว่าเงินทุนนี้ในหลวงท่านเอามาจากไหน คำตอบก็คือในคราวแรกนี่นะครับ เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์รวมเข้ากับเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลจากทั้งภาคประชาชนและก็องค์กรเอกชนต่างๆ โดยที่มีการจัดตั้งในรูปแบบมูลนิธิ และในหลวงท่านทรงเป็นองค์ประธานด้วยพระองค์เองด้วยนะครับ ซึ่งคำว่าจัดตั้งเป็นมูลนิธิก็หมายความว่ามีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม มีระบบบัญชี มีรายรับรายจ่าย มีคณะกรรมการในการลงมติดำเนินกิจการ และที่สำคัญก็คือสามารถตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบ
และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งในพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอด ซึ่งพระราชกรณียกิจต่างๆของท่านรวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์คือการช่วยส่งเสริมและอุดรอยต่อการทำงานของรัฐบาล ซึ่งการช่วยเหลือของภาครัฐในระบบปกติเนี่ยนะครับเขาก็ยังคงทำงานอยู่ รัฐบาลเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นไป ส่วนพระราชกรณียกิจของในหลวงก็คือการอุดช่องโหว่เติมเต็มส่วนที่ยังขาด เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้รับโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนอย่างเท่าเทียม มีคุณภาพชีวิตที่ดี และนำความรู้ที่ได้รับกลับมาพัฒนาสังคมต่อไป